พระจริยวัตร สมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวี พระพันวัสสาอัยยิกาเจ้า เมื่อเว้นว่างจากพระราชกรณียกิจ พระองค์ทรงใช้ชีวิตอย่างสามัญชน โดยเฉพาะในการเลี้ยงดูพระราชโอรสธิดา สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช เจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิศ สยามกุฎราชกุมาร ทรงบันทึกว่า ทรงเล่นกับพระราชชนกและพระราชชนนี ขณะพระชันษา 8 ปีไว้ว่า แล้วเราเล่นงูกินหางกับทูลกระหม่อม ทรงเป็นแม่งู สมเด็จแม่เป็นพ่องู เราออกสนุกมาก และเคยบันทึกเกี่ยวกับการลงโทษของพระราชชนนีว่า น้องชายโต คือพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว แย่งดอกไม้ เราร้องไห้ แล้วเรากลับออกไปอีก พี่อัด พระองค์เจ้าอัชรพันนีรัชกัญญา ทำน้ำเข้าตังหกรดผ้าเราเปียก เราร้องไห้ กลับมาข้างใน สมเด็จแม่ทรงหักมือเรา ว่าเราร้องไห้บ่อยๆ สมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวี พระพันวัสสาอัยยิกาเจ้า ทรงมีความคล่องแคล่วและแข็งแรง ดังปรากฏในเหตุการณ์ที่สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช พระชันษา 10 ปี ทรงพายเรือเล่นที่บางประอิน แล้วทรงพลัดตกน้ำ พระองค์ที่ขณะนั้นทรงพระครรภ์เจ้าฟ้าศิราภรณ์โสภณ 5 เดือน ได้กระโจนลงน้ำ แล้วคว้าพระราชโอรสขึ้นมาบนเรือได้อย่างปลอดภัย ซึ่งลักษณะส่วนพระองค์ที่ค่อนข้างคล่องแคล่วว่องไวดังกล่าว ได้กลายเป็นลักษณะพิเศษของนางข้าหลวงในตำหนักของพระองค์ ที่มักมีอุปนิสัยเคร่งครัดเจ้าระเบียบ แต่งกายเรียบร้อยไม่ฉูดฉาด มารยาทกระทัดรัด หนักแน่น มีความรู้ด้านการงานและธุรกิจ กระเหม็ดกระแหม่ไม่ฟุ้งเฟ้อ นอกจากนี้ยังดำรงพระองค์เป็นเจ้านายฝ่ายในอย่างโบราณ คือไม่โปรดที่จะปรากฏพระองค์อย่างออกหน้า สมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวี พระพันวัสสาอัยยิกาเจ้า ทรงรู้ภาษาอังกฤษในระดับหนึ่ง ทรงอ่านหนังสือพิมพ์ภาษาอังกฤษประจำ ฟังเข้าพระทัยแต่ตรัสได้ไม่มากนัก หากเสด็จออกรับแขกเมือง จึงทรงใช้ล่าม แต่หากทรงคุ้นเคยจะไม่ใช้ ถึงแม้สมเด็จพระพันวัสสาอัยยิกาเจ้าจะทรงยิ่งด้วยพระราชอิสริยยศ พระราชอิสริยศักดิ์และเพียบพร้อมในทุกๆด้าน อีกทั้งสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิต พระราชโอรสพระองค์ใหญ่ จะได้รับพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม สถาปนาพระอิสริยยศเป็นสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร องค์รัชทายาทพระองค์แรกก็ตาม แต่พระองค์ก็ทรงได้รับความทุกข์จากการที่พระราชโอรส พระราชธิดา สิ้นพระชนม์ตั้งแต่ทรงพระเยาว์ โดยในปีพ.ศ. 2422 สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าอิสริยาลงกรณ์ พระราชโอรสลำดับที่สองทรงสิ้นพระชนม์อย่างกระทันหัน ขณะมีพระชันษาเพียง 21 วันเท่านั้น และในปีพ.ศ. 2424 ก็ทรงสูญเสียสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าวิจิตรจิรประภา พระราชธิดาพระองค์ใหญ่ของพระองค์ไป เมื่อพระชันษาเพียง 4 เดือน ต่อมาในปีพ.ศ. 2436 พระราชธิดาองค์เล็กของพระองค์ พระราชธิดาพระองค์สุดท้ายในสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งยังไม่ได้รับพระราชทานพระนาม สิ้นพระชนม์ลง ขณะมีพระชันษาเพียง 3 วัน หลังจากนั้นเพียง 1 ปี สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช เจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิต สยามกุฎราชกุมาร ก็เสด็จสวรรคตอย่างกระทันหันด้วยพระโรคไข้รากสาดน้อย จากเหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้พระองค์วิปโยคยิ่งนัก อีกทั้งการที่ทรงพระกันแสงอย่างหนักทำให้พระพรามัยทรุดโทรมลงจนกระทั่งพระประชวรในที่สุด พระองค์จึงได้เสด็จพระราชดำเนินประพาสหัวเมืองต่างๆ เพื่อทรงพักฟื้นจนพระพลานามัยดีขึ้น แต่เมื่อพ.ศ. 2441 พระองค์ก็ทรงได้รับความทุกข์จนทรงพระประชวรลงอีกครั้ง โดยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าศิลาภรณ์โสภณ พิมลรัตนวดี พระราชธิดาอีกพระองค์ ประชวรพระโรคนิวโมเนีย หรือปอดบวม สิ้นพระชนม์ลงเมื่อพระชันษาเพียง 10 ปีเท่านั้น คณะแพทย์กราบบังคมทูลให้เสด็จแปรพระราชฐานไปประทับที่เมืองชายทะเลเพื่อรักษาพระองค์ แต่ยังมิได้เสด็จไป สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าสมมุติวงศ์วโรไทย กรมขุนศรีธรรมราชธำรงฤทธิ์ ก็สิ้นพระชนม์ลงด้วยพระโรคไข้รากสาดน้อย เมื่อพระชันษา 18 ปี ซึ่งการสูญเสียพระราชโอรสและพระราชธิดาอย่างต่อเนื่อง ทำให้พระองค์ทรงพระประชวรถึงกับทรงพระดำเนินไม่ได้ จนไม่อาจเสด็จไปพระราชพิธีพระบรมศพสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช เจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิศ สยามกุฎราชกุมาร สมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าศิลาภรณ์โสภณ พิมลรัตนาวดี และสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าสมมุติวงศ์วโรไทย กรมขุนศรีธรรมราชธำรงฤทธิ์ ซึ่งจัดขึ้นอย่างต่อเนื่องเป็นพระราชพิธีเดียวกันได้ ส่วนสมเด็จพระเจ้าพี่ยาเธอ เจ้าฟ้ามหิดลอดุลยเดช กรมขุนสงขลานครินทร์ พระยศในขณะนั้น สิ้นพระชนม์ในพ.ศ. 2472 และพระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าเยาวภาพงษ์สนิท พระราชธิดาบุญธรรม ที่มีความใกล้ชิดกับพระองค์มากที่สุด ซึ่งพระองค์ทรงหวังพระราชหฤทัยว่าจะฝากการพระบรมศพของพระองค์เองไว้ด้วยนั้น ก็ประชวรสิ้นพระชนม์ในวันที่ 13 มิถุนายน พ.ศ. 2477 ในปี พ.ศ. 2481 กรมขุนชัยนาทนเรนทร พระยศในขณะนั้น พระราชโอรสบุญธรรม ถูกจับกุมตัวด้วยเหตุผลทางการเมือง เมื่อพระองค์ทรงทราบข่าวก็ตกพระทัย และได้ทรงต่อรองกับรัฐบาล โดยรับประกันด้วยพระราชทรัพย์ทั้งหมดที่ทรงมี เพื่อแลกกับการปล่อยตัวสมเด็จกรมขุนชัยนาทนเรนทร แต่ไม่สำเร็จ พระองค์ถึงกับรับสั่งว่า ลูกตายไม่น้อยใจช้ำใจเลย เพราะมีเรื่องหักห้ามได้ว่าเป็นธรรมดาของโลก ครั้งนี้ทุกข์สุดที่จะทุกข์แล้ว โดยสมเด็จกรมขุนชัยนาทนเรนทร ถูกถอดฐานันดรศักดิ์เป็นนักโทษชายรังสิต และต้องคำพิพากษาจำคุกตลอดชีวิต ในระหว่างนั้นเอง สมเด็จพระราชปิตุจฉา เจ้าฟ้าวไลยอลงกรณ์ กรมหลวงเพชรบุรี ราชสิรินธร พระราชธิดาพระองค์เดียวของสมเด็จที่ยังพระชนชีพอยู่ ฉลองพระคุณพระราชชนนีในขณะนั้น ก็ประชวรและสิ้นพระชนม์ในพ.ศ. 2481 หลังจากนั้นนักโทษชายรังสิตก็ได้รับการปล่อยตัว และได้รับพระราชทานฐานันดรศักดิ์คืนดังเดิม แต่สมเด็จกรมพระชัยนาทนเรนทรก็สิ้นพระชนม์ลงเมื่อพ.ศ.
2494 เหลือเพียงพระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าวาปีบุษบากร พระราชธิดาบุญธรรมพระองค์เดียวเท่านั้นที่ทรงพระชนม์อยู่จนได้ทรงเป็นองค์จัดการพระบรมศพสมเด็จพระราชมารดาเลี้ยง ผู้ทรงอภิบาลดูแลพระองค์มาตั้งแต่ทรงพระเยาว์เป็นการสนองพระเดชพระคุณสมเด็จในวาระสุดท้าย